เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับ ก็ไม่ได้ทำแบบเป็นคลิปมานานมากเลยใช่ไหม วันนี้จะมาพูดถึง map ใหม่ครับ ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยเรา Abyss Glast Heim หรือว่า กลาสเฮม เขียวนะครับ ก็อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ตามข่าวนะครับ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ย เซิร์ฟไทยเราจะมีอัปเดตใหญ่ครับ Limit Break ก็คือเลเวลตันขยายจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็หลาย skill หลายอาชีพเนี่ยมีการปรับใหม่หมดนะครับ เก่งขึ้นใช้งานง่ายขึ้น รวมถึงมี map ใหม่มา สอง map ด้วยครับสำหรับช่วงท้ายๆเกม ก็คือจะเป็นแมกมาชั้น สาม กับกลาสเฮมเขียวตัวนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูรายละเอียดตัวกลาสเฮมที่ว่ากันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับตัว map Abyss Glast Heim เนี่ยมาได้ตอนเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็วิธีการมาเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยครับ มาที่กลาสเฮมแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี เข้าไปนะครับ โดย เอ็น พี ซี ที่ว่าเนี่ยชื่อจะเป็นตามในจอนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ตัวละคร J อยู่ในจอตอนนี้ครับ น่าจะประมาณนี้ แต่ว่ามันจะเข้ามาตอนที่ map มานะครับ ซึ่งตัว map นี้เนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ คือมี quest ประจำวันให้ทำด้วย ใครกะจะมาเก็บเลเวลยาวๆเนี่ย ก็เชียร์ว่าให้รับ quest ไปให้ครบนะครับ เพราะมันเป็น quest แบบตีมอนทั่วไปเลยครับ ยังไงพอเราเก็บเวลไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวตัว quest เนี่ยมันเสร็จบทแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็พอเราจะเลิกเล่นเนี่ยเลิกฟาร์มแล้วเราก็มาส่ง quest ก็ได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับ ถัดมาจะเป็นรายละเอียดตัวมอนใน map นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ หน้าตาตัว map อันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือใช้ตัว map ตัวเดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนมอนใน map นะครับ แล้วก็ตัวมอนจะมีประมาณนี้นะ ค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยไล่มา มีไอตัวบอส เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ สองตัวเนี่ย ซึ่งเลเวลนะครับ ตัวเราเข้ามาได้ตอน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม ก็คือเวลได้จนตันนะครับ เพราะว่าตัวมอนเนี่ย เนี่ยจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ใช่ไหมครับ มอนธรรมดา แต่ว่า map นี้จริงๆอาจจะเก็บเลเวลไม่ค่อยมันมากนะครับ ถ้าเกิดแบบใครเน้น skill หมู่ เพราะว่าเนี่ย map มันค่อนข้างกว้างใช่ไหมครับ แล้วตัวมอนใน map เนี่ย คือโดยรวมมันถือว่าปริมาณค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเทียบกับ map ที่ใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้เจอมอนแบบเป็นกระจุกเท่าไหร่นะครับ เนี่ย เจ็ดสิบ หกสิบห้า อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็มอนใน map นี้ถือว่าจริงๆให้ อี เอ็กซ์ พี คุ้มค่านะ เพราะว่าเราดูเลือดเนี่ยครับ เกมนี้ถ้าเกิดสมมติมอนเลเวลเท่ากันใช่ไหมครับ ตัวเลือดเยอะกว่าเนี่ยให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะตามเลือดใช่ไหมครับ ก็เนี่ย อี เอ็กซ์ พี แบบว่าแสนหกแสนเจ็ดเลยนะตัวนึง แต่ว่าก็แลกมากับเลือดเนี่ยครับ เยอะอยู่นะแบบสองแสนกว่าใช่ไหมไม่ใช่สองแสนกว่าพูดผิดสองล้านกว่านะครับ แล้วก็จริงๆจะบอกว่าแอบฆ่ายากด้วยนะไอ้มอนในดันเนี่ย เพราะว่าเราดูจากธาตุเนี่ยครับ ธาตุมันก็แบบว่าผสมกันใช่ไหม ไม่ได้บอกว่าใช้ธาตุใดธาตุหนึ่งแล้วแบบชนะทางทุกตัวอะไรอย่างนี้ได้ ธาตุผสมเผ่าก็ผสมนะครับ ใส่แบบพวก อี เอฟ พี อาจจะลำบากนิดนึงใช่ไหมครับ เป็นปีศาจกับกึ่งมนุษย์นะครับ สองอันผสมกัน มีลายรูปร่างแปะด้วยนิดนึงตัวไอ้นี่นะ อันนี้คือสตริงเขียวนะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติจะเน้นจริงๆอาจจะเน้นที่กึ่งมนุษย์มากกว่าละกัน เพราะว่าดูจากปริมาณเยอะกว่าไง เนี่ย สิบหกกับสิบห้า อยู่ที่กึ่งมนุษย์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใช้เป็นขนาดเนี่ยก็คือเป็นขนาดกลางหมดเลยนะ อืม ก็ประมาณนี้ครับ คร่าวๆก็คือโดยสรุปนะครับ ตัวมอนเนี่ยให้ อี เอ็กซ์ พี ดีมาก เพราะว่าตัวเลือดเนี่ยเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าก็แอบฆ่ายากเหมือนกัน เพราะว่าเลือดเยอะที่ว่าเนี่ยแหละ แล้วก็ตัวเผ่ากับตัวธาตุเนี่ยก็ค่อนข้างมิกกันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ของ rare หรือว่าของดีๆจากในตัว map กันบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ ก็คือยกมาบางชิ้นที่ส่วนตัวเจว่าน่าสนใจนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกการ์ดครับ ก็ใบแรกนะครับจะเป็นนี่ครับ ตัวสตริงเขียวนะ เอฟเฟกต์มันจะเป็นใส่ที่เกราะนะครับ แล้วก็ได้พลังป้องกัน หนึ่งร้อย แล้วก็เนี่ยทุกๆสามขั้นการตีบวกใช่ไหมครับ ได้พลังป้องกัน ยี่สิบห้า ก็คือโดยรวมถ้าเกิดสมมติเกราะเราบวกสักเก้าอย่างเงี้ยได้ defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คือก่อนหน้านี้เนี่ยไอตัว defense เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากใช่ไหมครับ แล้วก็แอบหายาก แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ในเซิร์ฟไทยเนี่ยไอตัวใบ defense scroll นะครับก็มีขายแบบตลอดเวลาแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่ายังจำเป็นเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะประหยัดไอตัวใบ defense เนี่ยจริงๆนี่ก็ช่วยได้นะครับ ใส่เกราะแล้วได้ defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วถ้าเกิดสมมติใส่คู่กับสตริงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใส่คู่กับสตริงใช่ไหมการ์ดมันไอตัวสตริงธรรมดาอาจจะไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใช้คู่กันจริงเนี่ยก็ defense เพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กลายเป็นว่าแบบว่าชุดนี้เนี่ยได้ defense สามร้อย กว่านะครับ แล้วก็ M Defense อีกประมาณนึง ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Relic Archer เขียวครับ อ่าหน้าตาประมาณนี้ ก็ใบนี้ใส่ combo แล้วได้ไอตัว damage ระยะไกลครับกายภาพนะครับค่อนข้างเยอะ ก็คือถ้าเกิดสมมติใส่ปกตินะครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับเท่ากับ Archer Scale ปกติ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใส่คู่กับไอตัวเนี่ยครับ Powerful Archer Skeleton นะครับได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวนี้เดียวๆเนี่ยใบเดียว สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าได้ damage เยอะอยู่ ถัดมานะครับ Relic ธรรมดานะครับ Relic ธรรมดาเขียวก็ใบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะเป็นเนี่ยครับใส่ส่วนเกราะแล้วได้พลังโจมตีนะครับ Attack เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือปกติถ้าเกิดไอ้ตรงส่วนเกราะเนี่ยเราจะหาใบ damage ได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะนิยมใส่กันแบบไอ้ตัวกุ้งแดงอะไรเงี้ยใบนี้ใส่ไปก็แรงกว่านะครับ ต่อให้อาจจะไม่ต้อง combo ด้วยใช่ไหมเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติ combo นะครับกับการ์ด Relic นะครับได้กันท่า neutral นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ attack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์รวมเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะใช่ไหมถัดมานะครับ Wanderer เขียวใบนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันอ่าหน้าตาการ์ดประมาณนี้นะเท่เลยใช่ไหมครับก็คือเอฟเฟกต์มันเนี่ยตรงไปตรงมาเลยครับไม่ซับซ้อนเลยนะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับกับมอนขนาดกลางกับขนาดใหญ่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็อันนี้โดยรวมถือว่าดีมากใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติไม่นับเรื่องของ combo เนี่ยไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่าการ์ดม้าขาวด้วยใช่ไหมครับแล้วก็คิดว่าราคาน่าจะถูกกว่านะเพราะว่ามันเป็น map เก็บเลเวลใช่ไหมครับถึงมอนมันจะเกิดไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถ้าเกิดคนตีกันเรื่อยๆตีเก็บเลเวลเนี่ยการ์ดน่าจะออกมาเยอะและราคาไม่สูงมากครับก็ใบนี้ดีมากๆดีกว่าม้าขาวถ้าเกิดสมมติไม่นับ combo นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวกากอยนะครับ Frozen Gargoyle ก็อย่างตะกี้นี้เนี่ยไอตัว Wanderer เขียวเนี่ยเอฟเฟกต์มันคล้ายๆกับตัวการ์ดม้าขาวใช่ไหมครับตัวกากอยเนี่ยจะคล้ายๆกับคาลิเบิร์กขาวครับเนี่ย defense บวกยี่สิบเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็การ damage กายภาพกับเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจากขนาดกลางกับขนาดใหญ่ แต่ว่ามันจะไม่มีไอตัว combo ต่อเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์แบบไอตัวไอคอลิเบิร์กขาวใช่ไหมแล้วก็มันจะเป็นนี่นะครับถ้าเกิดสมมติโดนมอนขนาดเล็กตีเนี่ยจะได้รับ damage แรงขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่การเพิ่มนะคือโดนตีแรงขึ้นนะครับก็โดยรวมอาจจะ drop กว่าตัวคาลิเบิร์กขาวนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดนึกภาพว่าการ์ดมันออกมาง่ายๆ แล้วแบบราคาถูกมากๆ แล้วเราไม่ได้จะใช้ combo อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัว Wind Ghost ครับเวอร์ชันน้ำแข็งนะมันก็คือจะเปลี่ยนชื่อตามธาตุเลยใช่ไหมก็จาก Wind Ghost กลายเป็น Ice Ghost แล้วครับการ์ดมันจะค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงครับแต่ว่าก็แอบมีประโยชน์อยู่นะเพราะว่าสายเวทแอบหายากใช่ไหมมันจะเป็นการ์ดใส่ส่วนอาวุธนะครับแล้วก็เนี่ยได้พลังโจมตีใช่ไหมใส่มอนอันนี้ไม่ใช่ธาตุน้ำนะครับหมายถึงว่าโจมตีใส่มอนที่เป็นธาตุน้ำนะครับแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดใส่ combo เนี่ยได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้อาจจะใช้งานลำบากนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าของสายเวทเนี่ยมันแอบหาการ์ดใส่อาวุธได้ไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยใบนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับถ้าเกิดสมมติราคามันถูกๆแล้วก็มอนที่เราจะไปตีเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำพอดีแล้วก็ใน map มีตัวหนึ่งนะครับมีตัว Ice Ghost ไปแล้วมี Flame Ghost ด้วยนะครับการ์ดก็คุณสมบัติเหมือนกันเลยนะใส่อาวุธแต่ว่าเนี่ยครับไอใบ combo เนี่ยเปลี่ยนใบนิดนึงแล้วก็ตัวมอนที่ไปตีนะครับก็คือจะเป็นธาตุไฟแทนน้ำนะครับ สุดท้ายของส่วนการ์ดนะครับก็ต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยแรงมากนะครับแต่ว่าก็เป็นการ์ด เอ็ม วี พี นะครับ เอ็ม วี พี ตัวบอสแมงมุมนะครับตัวนี้มันจะเป็นการ์ดใส่ส่วนผ้าคลุมครับแล้วได้ damage แบบเยอะมากเลยนะแต่ว่าเป็น damage เวทนะครับเนี่ยเพิ่มธาตุน้ำกับธาตุดินนะครับ damage เวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเยอะใช่ไหมแล้วก็น้ำเนี่ยจริงๆก็ได้ใช้เยอะอยู่นะซอ Diamond Dust อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับดินก็อาจจะเป็น Warlock Earth Stain แต่ว่าก็นั่นแหละคุณสมบัติที่ดีแต่ว่าเป็นการ์ด เอ็ม วี พี ก็ราคาอาจจะสูงตามขึ้นไปนะครับ ถัดมาในส่วนของของสวมใส่นะครับส่วนตัวเจว่ามีน่าสนใจอยู่สองชิ้นครับก็ชิ้นแรกนะครับจะเป็นตัวดาบสองมือนะครับนี่นะ Royal Knight Broadsword นะครับก็คือพลังโจมตีเนี่ยถือว่าสูงใช้ได้เลยนะตีตั้งต้นนะครับสองร้อยแปดสิบใช่ไหมแล้วก็สมมติเนี่ยตีบวกนะครับทุกๆสองขั้นได้อีกยี่สิบใช่ไหมสมมติสักบวกสิบก็ได้สามร้อยแปดสิบแล้วแล้วก็มีเจ็ดกับเก้าเนี่ย crit damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาวุธไม่แตกนะครับเป็นดาบสองมือก็ตัวนี้เนี่ยคือจริงๆถ้าเกิดเทียบ stat pure ๆเนี่ยน่าจะพอๆกันหรือไม่ก็ดีกว่า Lindy Hop อีกนะแต่ว่าราคาน่าจะถูกกว่าเยอะมากๆใช่ไหมครับเพราะว่า drop จากมอนใน map ทั่วไปเนี่ยคือมัน drop จากตัว Wanderer ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ drop ก็เยอะด้วยนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าอาจจะ drop ลงมาจาก Lindy Hop นิดนึงเพราะว่ามันน่าจะ off ถ้าเจเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะ off แมวไม่ได้นะครับก็อาจจะบอกว่าด้อยกว่าตรงที่ off ไม่ได้เนี่ยแหละแล้วก็ตัวดึงนะครับตัวนี้นะจะเป็นตัวคาถาสองมือนะครับ drop จากไอตัวบอสแมงมุมครับเปอร์เซ็นต์ก็เยอะเหมือนกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อารมณ์คล้ายๆกับดูเอฟเฟกต์และคล้ายๆกับ Sunflower แต่ว่าก็ดีกว่านะครับเนี่ยแบบพวก Int M Attack เยอะกว่าใช่ไหมแล้วก็มี M Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อตีบวกเหมือนกันแล้วก็มีเนี่ยตีบวกเจ็ด เก้า สิบเอ็ดนะครับมีเพิ่ม damage ใช่ไหมครับธาตุไฟ ดินน้ำแล้วก็ Holy นะไม่มีตัวธาตุลมนะครับเป็นแค่ไฟดินน้ำแล้วก็ Holy สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันแล้วก็มีลด delay ด้วยนะครับแต่ว่าต้องบวกสิบสามเลยนะอาวุธเวลสี่บวกสิบสามก็แอบยากใช่ไหมแต่ว่าก็ได้ไอตัวลดไอตัว global delay ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเห็นว่าใน ดี วาย Price เนี่ยเขาบอกว่ามอนทุกตัวใน map นี้นะครับมันจะมี drop แร่สองตัวนี้ด้วยครับเนี่ยเซลูเนียมนะครับกับ Shadow Deacon ก็คือเป็นแร่ใหม่ใช่ไหมตอนแรกไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรแต่เจไปถามคุณบาสมาแกบอกว่าคล้ายๆกับว่าเดี๋ยวตอน map นี้เข้ามาในไทยเนี่ยตอนแรกอาจจะไม่ drop พวกนี้นะครับเพราะว่าใช้ในการขึ้นไอเทมหรือ craft ไอเทมคลาสสี่อะไรสักอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวนี้รอติดตามดูนะครับ แต่ว่าพอดีเห็นเพิ่มเติมจากตัวนี้ด้วยครับ Hazy Forest แต่ว่ามันบอกว่าเป็นไอ้นี่นะ เป็นแบบว่า เค อาร์ โอ Wiki แบบ unofficial นะครับ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือคล้ายๆกับว่ามันบอกว่าเนี่ยเราตีตัวบอส เอ็ม วี พี ใช่ไหมครับ มีโอกาส drop scroll ลับมาเอา scroll ลับเนี่ยไปใช้ในการ craft ของต่อนะ และไอ้ตัว craft ของที่ว่าเนี่ยก็คือใช้ของจาก เอ็ม วี พี ตัวนั้นๆใช่ไหม แล้วก็ใช้ตัวแรกตะกี้เนี่ยเซลูเนียมนะครับ ตะกี้เราเห็นใน map มันจะเป็นแบบว่าเป็นก้อนเล็กใช่ไหม ก็เข้าใจว่าไม่น่ามีอะไรเนี่ยน่าจะแบบว่าคล้ายๆกับโอริอีลูปกติ เอาก้อนเล็กไปรวมเป็นก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้ตามนี้เนาะ ไอตัวบอสก็ drop นะครับ บอสสองตัวใน map ตะเกียแต่ว่า drop เป็นก้อนใหญ่เลย อืม ก็แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีในไทยหรือเปล่านะ เพราะว่า ดูไอเทมที่ craft ได้นี่เนี่ย มันเป็นของที่เหมือนแบบว่าของไทยเข้ามาแล้วแต่ออกมาเป็น cash shop อะเนี่ย คือเนี่ย Evil Marcher ใช่ไหมครับ หมวกแกะ หมวกไอตัวหมาป่า หมวกเสือ หมวกซาฮา Survival Off คือของเรามีหมดแล้วนะ แต่ว่ามีจากเปิดไข่ใช่ไหม Toy Siren Indigo Magical Booster หรือว่าแบบล่างๆก็มีเพิ่มนะ พวกแบบหมวกแพงๆแบบเนี่ย ไอตัวรับ Officer Fancy อะไรพวกนี้มีเหมือนกันนะ หมวกแกะก็มีนะ ก็ไม่รู้ว่าของเรามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าตามที่บอกไปว่าอันนี้เขาใช้ craft เป็นพวกนี้ใช่ไหม แต่ว่าของเราคือมีหมดละ แต่ว่าออกมาจากไข่นะครับ เนี่ยปีกขาวปีกดำปีก heroic ไอตัวโล่กระต่ายโล่ Bloody Knight Shadow ยังมีเลยนะเนี่ย Blitz Reload Penetration อืมก็อันนี้ดูไว้คร่าวๆแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะมาไทยหรือว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ โอเค ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการรับชม แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.